มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเมืองหมอหมอดูไก่น้อยโอ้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 เพิ่นกำลังจะนี่
งวดที่แล้วสองตัวบนออก
อ้าว เอาแปดหกเอาคือจิกถึกจิกถึกเออเป๊ะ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 
งวดที่มาอยู่นี่
เอาเอาเอา
ผู้ใดอยากเบิดหนีนางลงหาหน้าที่ขันอยากเบิดมาขอเอา
จ้าอ๋อนี่บอเลย
เบิ่งดวงแล้วปั๊บมันถอดให้ปุ๊บไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านเจ๊เลขมันอยู่ในนี่เจ้านางลงเจ้าใดผู้เดียวผู้อื่นไม่เห็นน้ำเจ้าเด้อ
ป้าหมอดูไก่น้อย ลูกไก่ทำนายโชคออกทีวีช่องเจ็ดมาแล้วเออเออเออตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ้าถือน้ำเขาผู้นั้นมา เบิ่งลูกเบิ่งผัวเบิ่งใดเบิดลูกสิได้อาศัยบ่ผัวสิได้อีกบ่เบิ่งใดหมด
จ้า จ้า
เบิ่งลายมือให้พร้อมเอาฟังคำสั่ง ปีใหม่พศเท่าไหร่ปีหน้านี้ปีหน้าพศเท่าไหร่
ปีหน้ามาเมืองหลลูก
ปีหน้าพศเท่าไหร่
หกสี่เอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเว้ยเออสาธุสาธุเอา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 เออเราขึ้นลูกเราจิกถือใบ
ขอหวยงวดหน้าได้ไหม
เออ
ได้ครับนั่งเลยครับให้ได้
เนาะ
ได้ได้นั่งลงเลย
เออ
เรียกให้เลยดูดวงด้วยได้
ปาด
บ่จ้า
แปดบวกแปดเป็น แปดบวกแปดได้เท่าไหร่
เออ สิบหกอ้าวเป๊ะเลยแปดบวกแปดเป็นสิบหก
ลงยูทูบได้ล่ะ ลงยูทูบเด้อ
ปาดลูก
ลงยูทูบได้เด้อ
เก่งเก่งเก่งจ้าจ้านี่ครับผมลงเพจพลวิสัยบ้านเฮาเนี่ยนะครับนี่ระยงได้ลงให้ อ้าวมาเด้อมาเด้อ
ผมเบิดหนีย้อนเขาดูตัว
จ้า มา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 
เบิ่งก็ขักดู
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่เมื่อวาน
เมื่อวันวันที่ยี่สิบเจ็ดโอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาแล้วตอบถูกทุกตัวได้นี่ทุกทุกอันเลยน่ะ
เขียน
เออก็ข้าวก็จิกถูกใบ
บึงกาฬเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดอ้าวป้าสุดยอดสุดยอด
นี่ขายบ่ไก่
นะ
นี่
รู้จักแบบนี้
เออ
หน้าทงไงตัวไอ้พร
จ้า
เราไกลไปต้อง
เอาเอาเอาเนาะเป๊ะเนาะ
ไกลไปต้องเอาคนไปพร้อม
จ้า
เอาตะไคร้ไปไทยเลี้ยง
จ้า
ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่
สิบสองป้าเป๊ะเป๊ะเอาเอางวดสิมานี่ได้โตใดบอก
มาเลยนะ
อ่าได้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 
มาอยู่ในนี่ตาเขาจะได้นางลงเสียค่าค่ายตรงพระเอก
เออมามามา
เบิ้งดวงแล้วปั๊บ
โอ้แต่บ่ค่อยได้เห็นเนาะนี่นี่เมื่อนั้นเพิ่นมามานั่งอยู่ทางวัดไทยเขาบ่ได้เพิ่นติดลูกค้าอยู่เอออันนี้เพิ่นได้มามาโชว์
เบิ้งดวงพร้อม ได้มาเอา
จ้านี่นี่นี่เออน่าสนใจ
ลอตเตอรี่อยู่ในนี่เลขอยู่นี่ละเลข
อ๋อ
มาฟังครับสั่ง งวดที่แล้วสองตัวบนออกอะไรงวดที่แล้วข้างบนข้างบนงวดที่แล้วข้ามมาดูแปดหกงวดที่แล้ว
แปดหกอ้าวเป๊ะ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 
งวดนาอยู่นี่ไปได้ก็นางลงเลยต้องเขาเสียได้
อ่า นี่เมืองแล้วก็มาซื้ออยู่ตรงนี้เลยลอตเตอรี่พร้อมพร้อมมีทุกหลักทุกเลข
ไปจะได้คนคนบ่ไปจะได้ดีต้องได้หมดทุกอย่าง
<laughs> จ้า
มีอยู่สิบลบออกเก้าเหลือเท่าไหร่สิบลบเก้า
เหลือหนึ่งอ้าวเป๊ะเป๊ะเป๊ะปลาติดตัว อ๋
วันนี้คือวันพ่อแห่งชาตินะวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่าวันนี้ที่ยี่สิบแปดแล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดโอ้ยเป๊ะเป๊ะสุดยอดสุดยอดเอาเอาเอานี่นะครับเออมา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 เมืองมาเมือง กับว่าหน้าเสื้ออยู่ในเพิ่นเพิ่นเพิ่นจิกถือใบทุกอันเลยเลขถือเป๊ะเลย แม่นครับแม่นแม่นแม่นเลยนะ <laughs> จ้า
คนนี้มีเจ็ดสิบห้าคนนั้นมีเจ็ดสิบห้าหารกันเป็นเท่าไหร่จ๊ะ เออที่มีคนที่ก็ได้เป็นรัฐมนตรี
จ้าไก่น้อย
เจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าเป็น น่านะว่าเป็นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอ้าวเป๊ะเลยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ
เจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า